สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะในวันสบายๆแบบนี้นะคะ กับช่องคุณนายขายฟอร์ดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มาพบกับอ้อมอีกแล้วค่ะ ที่โชว์รูมฟอร์ดคลองหลวงของเรานะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะอ้อมก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมชุดแต่งนะคะของ Ford ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะอ้อมอยู่กับเจ้าตัว Everest นะคะ 4x4 นั่นเองนะคะ หรือว่า EVEREST TITANIUM PLUS นะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าฟังก์ชันจัดเต็มมากๆสำหรับคันนี้นะคะ แต่นอกเหนือไปจากฟังก์ชันค่ะ คันนี้นะคะอยากจะพาทุกคนมาชมชุดแต่งของเขานะคะว่าเรานะคะทำการตกแต่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะดูหล่อโหดนะคะ ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมชุดแต่งกันเลยค่ะค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ข้างหน้านะคะ คือยิ่งยืนอยู่ข้างหน้ายิ่งตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าชุดแต่งของเขาในวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าทุกคนต้องชอบแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาคือชุดแต่ง SPIDER นะคะ หรือว่า F-150 Spider นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกันชนหน้านะคะ ที่จะเป็นกันชน Spider ทั้งชุดเลย มาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ซึ่งรถคันนี้ก็จะเป็นรถสีดำนะคะ ก็เดิมๆของรถจะเป็นสีดำเงาค่ะ ฉะนั้นเนี่ยก็จะใส่กันชนนะคะที่เป็นชุดสีดำด้านนะคะ ให้มีแบบว่า layer นะคะ ตัดกันกับสีตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้รถเนี่ยดูสวยงามนะคะ แล้วก็ดูมี layer มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้ ก็ลูกค้าก็อยากจะได้ตัวหนังสือ Ford เป็นสีดำแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ ตัวนี้ก็จะตัดกันกับดำด้านนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีไฟตัว C มาให้แบบนี้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มีตำแหน่งเซ็นเซอร์นะคะสำหรับตัว 4x4 ของเราจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดด้วยกันนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำงานเวลาที่ เข้าระบบถอยอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะทำงานควบคู่ไปนะคะ กับระบบถอยอัตโนมัติอัจฉริยะของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของครอบไฟนะคะนี้ก็จะใส่ครอบไฟสีดำด้านให้ลูกค้านะคะ โอเคค่ะ แล้วก็นะคะสิ่งที่อมรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะ นั่นก็คือไฟมัสแตงนั่นเองค่ะนะคะ เพราะว่าเราได้ทำการเปลี่ยนนะคะสำหรับตัว ที่เป็นไฟ วงกลมตรงนี้นะคะ ให้เป็นสีแดงให้กับลูกค้าด้วยนะคะนี้ก็จะเด่นมากนะคะแล้วก็สวยงามมากนะคะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ อันนี้ก็จะไม่เหมือนใครเลยนะคะ ตรง ไฟมัสแตงก็จะมีเพิ่ม3ใบพัดเข้ามาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟสีแดงตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ Daylight ก็จะมาให้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะทำงานตลอดเลยนะคะ ตอนกลางวันก็ทำงานเรียกว่าไฟ Daylight นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มาถึงในส่วนของฝากระโปรงนะคะสำหรับตรงนี้ก็จะมีตัวหนังสือคำว่า Everest ค่ะ เป็นสีโครเมียมนะคะ อันนี้ก็จะออกสไตล์อเมริกันหน่อยค่ะ ตัวนี้ก็จะมาเดิมๆกับตัวรถเลยนะคะ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะสำหรับตัวนี้เขาก็จะเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็บอกรุ่นของเราชัดเจนเลยว่าคันนี้คือ Everest นั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของสกู๊ปค่ะ อันนี้จะเป็นสกู๊ปทรงใหญ่เลยนะคะ แบบเต็มฝากระโปรงค่ะ ตัวนี้ก็ลูกค้า request มาเป็นลูกม้าแบบนี้ค่ะ ก็จะทำเป็นสี two-tone เช่นเคยนะคะ เป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะคะสำหรับตัวนี้ โอเคค่ะ สวยมากนะคะ แต่ยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันก่อนค่ะค่ะ ก็เปิดมาสำหรับด้านข้างของเรานะคะ ก็จะเห็นความชัดเจนนะคะ ของความดุดันนะคะ ของคันนี้นั่นก็คือล้อแม็กนั่นเองค่ะ ซึ่งล้อแม็กลายนี้นะคะ ก็เป็นล้อแม็กที่แบบ บอกได้เลยว่าใส่บ่อยมากๆ เพราะว่าลูกค้ารู้สึกประทับใจทุกท่านเลยนะคะ ที่ใส่แม็กลายนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นแม็กลายสีดำแบบนี้ค่ะ มันก็จะเข้ากันกับตัวรถของเรานะคะ แล้วก็แม็กอันนี้จะเป็นแม็กขนาดขอบ 20 นะคะ มาพร้อมกับยางโอตานิค่ะ ซึ่งยางโอตานิตัวนี้นะคะ จะเป็นยางที่มีดอกสวยมากๆนะคะ แล้วก็เวลาใช้งานก็คือใช้ได้ดีมากๆค่ะ ไม่มีเสียง แล้วก็มีความนุ่มนวลด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์ยางนะคะ ของตัวนี้อยู่ที่ 265/50R20 นะคะสำหรับซีรีส์ยางของเขานะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ก็จะต้องใส่ซุ้มล้อด้วยนะคะ เวลาเปลี่ยนแม็กนะคะ เพื่อให้ตัวนี้มันสามารถสอดรับนะคะ แล้วก็ balance กันนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่ซุ้มล้อเป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็มีหมุดนะคะมาให้ด้วยขนาด 6 นิ้วด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของแก้มนะคะนี้ก็จะเพิ่มเติมครอบแก้มเป็นสีดำด้านนะคะ เพราะว่าถ้าเดิมๆแล้วเนี่ยของเขาจะเป็นสีโครเมียมมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าอยากจะได้แบบ ดำเงาตัดดำด้านนะคะ ก็เลยต้องใส่ครอบตัวนี้เข้าไปให้ด้วย แต่ถ้าใครชอบสไตล์อเมริกันนะคะ ยังคงเป็นสีโครเมียมเหมือนเดิมก็ได้เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจกก็ใส่ครอบกระจกดำด้านนะคะ แล้วก็มือจับค่ะเป็นเบ้ารองดำด้านแล้วก็ครอบมือจับให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะใส่คิ้วกันสาดให้ทั้ง4ประตูเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มาถึงในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ก็อันนี้ก็เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ กันรอยได้ด้วยเวลาใช้งานจริงนะคะ สำหรับข้างหลังของเรากันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่ครอบไฟท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะของ Everest ให้มาแบบสวยงามแบบนี้เลย โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับคาดท้ายนะคะคาดท้ายตัวนี้ก็เดิมๆเองเนี่ยก็จะเป็นสีแบบสีบรอนซ์นะคะ แต่ว่านี้อ้อมก็เพิ่มเติมเป็นคาดท้ายสีดำเงานะคะ แล้วก็จะมีไฟที่ตัวหนังสือมาให้ด้วยนะคะ เวลาที่เข้าเกียร์ถอยแล้วก็เวลาเบรกนะคะนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของอ้อมเลยนะคะ อ้อมก็จะใส่ให้ลูกค้าแทบจะทุกคันเลย ยกเว้นคันไหนที่แบบลูกค้าชอบเดิมๆนะคะ ก็จะไม่ได้ใส่ให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายของคันนี้เดิมๆเขาจะเป็นสีบรอนซ์ค่ะ แต่ว่าอันนี้เราแต่งแบบดำด้านดำเงามาทั้งคันแล้วนะคะ ข้างหลังตรงนี้อ้อมก็จะเพิ่มเติมเป็นครอบกันชนท้ายให้กับลูกค้านะคะนี่คือสวยมาก ค่ะก็สำหรับคันนี้นะคะก็ได้ชมชุดแต่งกันไปแล้วนะคะ ก็สำหรับระบบแล้วก็ฟังก์ชันของเจ้าตัว Everest 4x4 นะคะอ้อมก็ได้มีการทำคลิปนะคะ แล้วก็อธิบายไปแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้อ้อมก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นชุดแต่งค่ะ เพราะว่าหลายคนก็สอบถามเข้ามานะคะ เห็นรีวิวแต่ชุด รถสีบรอนซ์นะคะ แล้วก็ใส่ชุดแต่ง F-150 Spider นะคะ หลายคนก็สอบถามเข้ามาว่า เอ๊ะ ถ้าใส่สีดำจะสวยไหมนะคะ วันนี้ก็ได้รีวิวให้เห็นกันไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้อ้อมด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ